สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศในการทำสวนนะคะ มารับชมด้วยกันค่ะ วันนี้ก็ได้ต้นไม้มาปลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นดอกกุหลาบนะคะ เริ่มมีดอกแล้วนะคะ กุหลาบมีดอกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ปลูกไปตอนสามโมงนะคะทุกคน นี่ค่ะ สองต้น ก็นำมาปลูก ดอกใกล้จะบานแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็นำต้นหมากมาปลูกเพื่อที่ว่าจะได้มีร่มด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะแดดจะร้อนมาก เราก็จะปลูกไว้สองต้น นี่ก็เป็นต้นสับปะรดนะคะทุกคน ปลูกไว้สองต้นค่ะ ต้นสับปะรด แล้วก็ปลูกต้นสน ต้นสนเราก็มีหลายสีนะคะทุกคน มีทั้งใบใหญ่แล้วก็ใบเล็กนะคะ เรานำมาปลูกไว้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมต้นไม้ที่เพาะชำไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าตอนนี้ต้นไม้ที่เพาะชำไว้เริ่มโตแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ต้นไม้ที่เพาะชำเอาไว้นะคะ ต้นพลูด่าง ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากให้เขาเลื้อยขึ้นไป นำตะข่ายแบบนี้นะคะ มามัดกับไม้นะคะ แล้วก็ปัก นี่ก็เป็นต้นเงินไหลนะคะ เพื่อนท่านไหนจะทำหลักให้ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ตอนนี้ก็เริ่มมีสีสดขึ้นนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ต้นบอนก็เริ่มมีสีสันแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยขึ้น ก็ใช้น้ำหมักที่ทำให้เพื่อนๆได้ชมคลิปก่อนหน้านี้นะคะ นี่ค่ะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ ทุกคนไม่ต้องใช้บ่อยก็ได้นะคะ เขาก็จะงามแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ